ครับผมได้สรุปตรงใน
ด้วยความยินดียิ่งนะครับ วันนี้ท่านมาพร้อมกับคณะของท่าน และท่านได้เลือกพื้นที่อำเภอกุดชุม ได้เป็นสถานที่ที่ว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง หากว่ามี สภาพบรรยากาศก็เป็นใจ เมื่อทราบว่าพระท่านจะเดินทางอย่างยิ่งครับ และลำดับนี้ขออนุญาตแนะนำ หัวหน้าส่วน
ท่านมงคลชื่นตาครับ ด้วยนายสมยศนามพุทธาท้องถิ่นจังหวัดยโสธรครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นำ969 คนนะครับ มีผลิตภัณฑ์มวลรวมในปี 2563 อยู่ที่ 29,709 ล้านบาทได้มาตรฐาน ประเด็นที่ 2 คือส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณี
นะครับความจริงตั้งใจจะมาหลายรอบนะ ที่ ยโสธรท่านเลขารัฐมนตรีทั้งสองท่านนะทางวัฒนธรรมแล้วก็ เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบางคนยิ่งเป็นเมืองเป็นคนยโสก็อย่างนี้นะ ที่ผมดูมานะฮะก็เที่ยวนี้ได้จังหวะพอดีเพราะว่าท่าน รัฐมนตรีว่าการ
วัตถุประสงค์ของเทศบาลตำบลกุดชุม และขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับนายกมงคลชื่นตาครับ
ว่าการกระทรวงคมนาคมที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ เรียนพี่น้อง อำเภอกุดชุมนั้นถือว่า ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง จากเสนาบดีของประเทศ ซึ่งหลายสิบปียังไม่เคยปรากฏการณ์มาก่อน กระทรวงมหาดไทย ได้เล็งเห็นความสำคัญขององค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดเล็ก ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าท่านเองเคยเป็นประธานกรรมการสุขาภิบาลมาผมได้นำเอาโครงการที่จะก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาเมืองความต้องการอยากจะให้พนักท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนท่านผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นนะครับทุกท่านแล้วก็ท่านเจ้าบ้านนะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดชุม พี่น้องอำเภอกุดชุมพี่น้องยโสธรที่เคารพทุกท่านครับ เบื้องต้นกันก่อนเนี่ยผมต้องกลับประมาณสัก100 ล้านก็ งานไม่เสร็จเงินพับไป ก็เพิ่งทราบแล้วฮะ นะครับเพิ่งทราบว่ามันมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นในจังหวัด มุกดาหารนะครับ ก็ไปดูแล้วก็รับแนวทางในการแก้ปัญหาเพราะว่างบประมาณซึ่งลงไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องทำให้แล้วเสร็จนะครับก็เดินทางมาที่นี่ ที่นี่เป็น จังหวัด ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นจังหวัดซึ่งมีคนกล่าวขานอะไร ผมดูหนังตะกี้พูดนะว่า บอกให้เป็นจังหวัดซึ่งเป็นที่อยู่ของเปาบุญจิ้นเขาว่าอย่างนี้ เพราะว่าเปาบุญจิ้นเป็นคนยโส นะครับเขาว่านะเป็นเรื่องเป็นเรื่องการพูดจากันแต่ว่าที่นี่รัฐมนตรีมาเนี่ย เพราะว่ามีคนสั่งมา เป็นถ้วยครับเป็นถ้วยนี่มันอย่างนี้ใช่ไหมเป็นถ้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ได้มอบโครงการที่ท่านได้กล่าวกับท่านรัฐมนตรีนะครับ ว่าโครงการของท่านเป็นยังไงนะครับ
ไม่มีออกแบบหมดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยหมายถึงตัวนี้ใช่ไหม
โยธาแบบให้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเทศบาลกุดชุมพัฒนามี3โครง
ไทยครับท่านทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ และต่อด้วยนะครับ
ท่านที่มาร่วมต้อนรับพระท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันนี้นะครับผมโดยเฉพาะ
พี่น้องชาว
และในโอกาสนี้ก็ขอบคุณมากๆก็คือพี่น้อง เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาทุกๆท้องที่